อันดาเต้น
ไออันดาเสื้อตัวนี้มันขาดแล้ว
ดูดิ ปิดประตูก่อน เดี๋ยวหมามันเข้า น่ะหมาไม่เข้าแล้ว นี่
เรียงกัน
ปูนา อุ้ยดูใหญ่มากเลยไอ้นี่มันอะเดี๋ยวมันสิหนีบ
อันนี้ยังใหญ่
ใหญ่มากเลยไอ้นี่มัน ไม่มีอะไรเอามาดู ดู ปูนา
มีการซื้อมาแล้วก็ไม่อยากกิน
แม่ปลูกผักเอ้ยไม่ใช่ปลูกดาวเรือง <laughs> เนี่ยดอกบานชื่น ฝั่งนี้ก็มี ดูมะม่วงหน้าบ้าน นี่ มะม่วง ปีนี้ไม่ค่อยออกลูก ต้นกะเพรา อันนี้มีหลายชั้น หลายชั้นเลย ดาวเรือง ใบแมงลักมันขึ้นเอง บรรยากาศยามเย็น โบ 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 หน้าบ้านโน่น หมาเต็มเลย <laughs> สมุนเต็มข้างหลัง สมุนตามข้างหลังเต็มเลย <laughs> เออ <laughs> ตามเป็นขโยง มานี่มา มานี่ โบจุ๊บจิ๊บแตงโม
กระทั่งแหวป๊อกป้าจุบจิบ
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ นั่นแตงโม แตงโมมานี่ แตงโมมานี่
แตงโมรดอินอุ่นอินอุ่น
แตงโม แตงโมมันอ้วน มานี่เร็ว มานี่มาแตงโมมา โอ้ยแตงโมอ้วน อ้วน แตงโม โอ้ย จุ๊บจิ๊บอิจฉา จุ๊บจิ๊บ
ปุ๊ก ปุ๊กโดน
ปุกลุก
โอ้ยจิ๊บโดนหัวโปก
ปุกลุก อันนั้นชื่ออะไรนะ
จุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บ
ปุ๊กลุก
ปุกลุก
ปอกแป๊ก
ปอกแป๊กหายไปไหน
ต้องไล่เขาเนอะ
ปอกแป๊กหาย
โดนตีใครไล่เขาโดนตี
ปอกแป๊กหายแล้ว
นี่ดูเจ๊เจ้า เล็ก
อันนั้นแมวสีนวล สีนวล
ท้องออกเลย
สีนวลมานี่เร็ว
นี่
สีนวล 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 มานี่ สีนวล
ว่าเรารอ
สีนวลมานี่มา นั่นถนนใหญ่ ตอนนี้4 โมงกว่า 4 โมงเย็น ทำอะไรสีนวล หืม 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 เงี้ยสีนวลนั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะฮะ สีนวล หืม ไปอยู่ทำไมตรงนั้นสีนวล หืม สีนวล สีนวล ทำอะไรเอ่ย สีนวลทำอะไรเอ่ยหืม หืม สีนวล หืม สีนวล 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 เมียวเมียว เมียว เมียว